สวัสดีครับอยู่กับช่องบั้งไฟแสน Studio อีกคือเก่านะครับ มีมา มาถ่ายทอดสดนะครับ อัดบั้งไฟหกขุนทอเท่านะครับ ทอสีเท่านะครับ อัดทอเท่าบังแรกนะครับ ผมยังไม่เคยอัดทอเท่านะครับหกหุน บ่หูว่าสิออกมาแบบใดนะครับเอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันสิอัดออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับใส่ได้บ่สีงามบ่นะครับ ต้อง ลองเบิ่งครับ สวัสดีครับคุณ คิมหนึ่งสองสามนะครับ สวัสดีครับ อัดหกขุนท่อเทาครับ บางแรกครับ กดไลค์กดแชร์นำนะครับ ผมมาเบิ่งแล้วก็กดแชร์ให้นำนะครับ ช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปนะครับ เบิ่งไลฟ์สดไปก่อนนะครับนี่ครับบ่มีเวลาตัดต่อคลิปให้นะครับ มี ปักบ่ว่างใส่เหมือนอยู่ มีคนสั่งหกขุนทอเท่ามานะครับก็เลยต้องอัดเบิ่งครับ เป็นแนวอะไร สวัสดีผู้ชมสิบสี่ท่านนะครับผมมาชม ท่อนิ้ว ท่อนิ้วไอ้ ท่อนิ้วพร้อมจุดบังละหกร้อยบาทนะครับ สามหุนเดี๋ยวสามหุนเดี๋ยวอ่านให้เบิ้งครับ แต่ว่าช่วงนี้เสาร์อาทิตย์งานหลายนะครับ ครับเที่ยงงานเก่าก่อน ขอบคุณผู้ชมสิบสองท่านนะครับกดแชร์น้ำนะครับ ผมเบิ่งแล้วกดแชร์นะครับ ขอบคุณผู้ชมสิบหกท่านกับห้าไลค์นะครับ ขอบคุณผู้ชมยี่สิบห้าท่านนะครับที่เข้ามาชม สิบนาทีผ่านไปนะครับได้ประมาณเครื่องบังแล้วนะครับตอนนี้ ผู้ชมยี่สิบแปดท่านนะครับ สำหรับผู้ที่มาที่หลังนะครับ ผมกำลังอัดทดสอบอัดหกหุนทอเท่านะครับ ผมไม่เคยอัดเลยนะครับ เติมไส้แล้วนะครับ อัดเด็กเครื่องบังเติมไส้นะครับก็สั่น ก้นมันจะไข่ ก้นมันไข่เหลียวมัดหางยากนะครับ เติมไส้แล้วเขาล็อกแน่นเลยมัน ไส้ยุบลงไปหลายเติมนะครับเขาอัดไปนี่ เติมไส้แล้วล็อกแน่นเลยครับ สาบสุดท้าย ผ่านไปสิบสามนาทีอัดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสิบสามนาที บางนึงก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับในการอัด สี่หุ่นนี่ผมเคยจับเวลาเบิ่งใส่เวลาอยู่ สิบเอ็ด สิบสองนาทีนะครับ หกหุ่นนี่ใส่เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ล็อกไส้เนี่ยเราทำการอัดต่อเลยครับ อยากให้ผมเฮ็ดคลิปหยังอยากเบิ่งผมเฮ็ดบั้งไฟแบบใดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับมีเวลาเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ มีโครงการว่าจะเฮ็ดบั้งไฟจรวดอยู่นะครับ ไวๆนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปบั้งไฟจรวดแน่นอน สี่หุ่น พร้อมจูดขายอยู่ บังละร้อยแปดสิบครับ ลำตัวร้อยสี่สิบนะครับพร้อมจูดร้อยแปดสิบ เขาว่าบ่ได้ส่งนะครับบ่มีเวลาส่ง บ่ครับมื้อนี้บ่ได้ออกจูดครับ นี่บ่ได้ออกจูดบ่ได้เข้าสนามนะครับงดเข้าสนามกันช่วง เฮ็ดบั้งไฟส่งไปให้มันทันมันครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทั้งบรรณาทมครับ ว่างๆแวะเขามาเล่นน้ำกันได้ครับดูบ่ไกลกันขี่รถขวมทงมาเลยครับนี่ สองกิโล เขามาเล่นน้ำผมได้ครับโยมพระวันครับตอน ขอบคุณผู้ชม สี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ จะเต็มแล้วครับอีกประมาณสามชั้นนะครับ สูตรหางซี่หุนความเงาบัง ความยาวบังยี่สิบแปดถึงสามสิบเส้นนะครับ หางยาวเจ็ดสิบครับ เข่าบังแปดเส้น เดินเจ็ดเส้นนะครับ กระดาษกันไฟติดเข้าไปขึ้นยุครับ ไฟเผาหน่อยเผาหลายนะครับนะครับ ตัดชุดท้ายแล้วนะครับ เต็มแล้ว เต็มแล้ว บ่ว่างเฮ็ดคลิปกับไลฟ์สดเอาจังซี่แหละครับบ่ว่างตัดต่อเลยนะครับ ผมว่าอัดบั้งไฟบั้งหนึ่งหกหุนสิบกับยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้สิบเก้านาทีนะครับ เต็มแล้วนะครับ เหลืออัดเทียดนะครับ หกหุนหนึ่งบั้ง ซับน้ำออกให้หมดก่อนครับ โอเค เก้านาที ยี่สิบนาทีพอดีอะครับ เต็มหนึ่งบั้ง ประมาณนี้ โอ้ ขอบคุณผู้ชมห้าสิบห้าท่านนะครับ เข้ามาชม รอเบิ่งนะครับ มันสิออกไปแนวใด หกหุนทอเท่าบางเหลี่ยมนะครับ ผมย่านทอแตกอยู่นะครับ เพราะผมอัดซ้ำทอฝ่าเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หกหุนท่อเทาเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอาออกกันเลยนะ เต็มเรียบร้อยนะ เดี๋ยวออกให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเอาออกให้ดูกันเลย สดๆนะครับ ผม คิดว่า ท่ออาจจะแตกนะครับ เพราะว่า ผมบ่เคยอัดท่อเทานะครับ เราบ่รู้ว่าต้องใช้กำลังอัดเท่าใดนะครับ ก็เลยเดาๆเบิ่งก่อนนะครับ อัดแบบเดาๆไปก่อนนะครับบ่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบใดเลยนะครับ อัดแบบเดาครับบัง
หาคนประกอบน้ำ อ่า แก่แล้ว
น่าจะอ้วนอยู่นะครับ ออกแล้วนะครับ เรียบร้อย มาลุ้นกันเลยครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ สวยงามเลยนะครับ ขนาดหกหุนทอเท่าบางแรกนะครับ หกหุนทอเท่าบางแรก ใส่ทอ เอ็น พี ไอ ครับ ทอตาเสือนะครับ นี่ครับหกหุนทอเท่า บางแรกจากค่ายเลยนะครับ ความยาวน่าจะประมาณ สี่สิบนะครับ ผมอัดอยู่นี่ประมาณ นะครับ ความยาว ถ้าใส่เทียนไม่แล้วก็น่าจะสี่สิบนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว หกหุนทอเท่า บางแรกของบล็อกนะครับ ผมว่างามอยู่นะครับนี่ ถือว่างามใส่ได้เลยนะครับสำหรับการอัดบางแรก แต่ว่าขึ้นบ่ขึ้นบ่ทันหูนะครับ แต่ว่างามแน่นอนครับ เดี๋ยวไปล้างไว้เบิ่งครับแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะครับ นี่นะครับ หกหุน ทอเท่าบางแรก เกี่ยวกันครับทอฝ่าบ้าง นี่นะครับเมื่อกี้หลุดไปนะครับ กลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับเทียบไปเบิ้งนะครับ ท่อฟ้ากับท่อเทานะครับ ออกจากบล็อกเดียวกันนะครับ ท่อฟ้ากับท่อเทานะครับ ความยาวซ้ำกันนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับ stream นี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเออเดี๋ยวให้เบิ้งนี่นะครับ เบิ้ง ไฟเฮ็ดไว้ให้ลูกค้านะครับ ขนาด สี่หุนนะครับ มาดีหน่อยแล้วนะครับ หกหุนพร้อมจูดขายบั้งละ สามร้อยบาทครับ หกหุน สี่หุนบังละร้อยแปดสิบนะครับ พร้อมจูด ครับผม นะครับ ขายนะครับย่ามแรง อยู่กับฟาร์มหนูนะครับ อัดซี่หุนต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ